ค่ะเขากาเจ้าค่ะนะคือเมื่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 อคืนงงๆมากเลยว่าคือมันคืออะไรเกิดอะไรแบบเนี้ยค่ะเพราะว่าหนูไม่ได้รู้สึกว่ามันไม่ได้มีแบบมันไม่ได้มันไม่ได้เดินมรรคหรือมีปัญญาเข้ามาที่หนูจะรู้สึกแล้วแล้วจู่ๆมันก็เปลี่ยนไปแล้วหนูก็เลยไม่เข้าใจอะค่ะว่ามันเกิดอะไรขึ้นแบบเนี้ยค่ะ
อ้าว เอาถามหลานเลย
ใช่แต่ว่า
จะเป็นยังไงตบาไว้อะไรอย่างเงี้ย
แต่อย่างเงี้ยค่ะ
ภาษาอธิบายที่อ่ะ
พอพอตอนนี้ป้าเข้าใจว่าเอออย่างเงี้ยหลวงตาก็แบบเหมือนพูดศีลธรรมให้ฟังแล้วมันก็เหมือนกับว่าสิ่งที่ลืมไปความปัญญาที่แบบมันถูกลืมไปอ่ะมันก็กลับมาในขณะมันก็เป็นมรรคนิโรธขึ้นมาเพราะว่ามันมันเคยเข้าใจอยู่แล้วมันก็แค่ลืมไปแล้วมันก็กลับมาอย่างนี้ใช่ไหมคะ แล้วเออตรงนี้ค่ะพระใสเข้าใจแล้วมันเป็นยังไงบ้างคะ ที่ที่แรกที่แบบว่าเหมือนกับแบบลืมไปใช่ไหมเหมือนกับหาทางกลับบ้านไม่เจอแบบนี้ถูกไหมว่าแบบเราเคยเข้าใจเรื่องรู้แบบเนี้ยแล้วเคยเข้าใจเรื่องรู้เราแล้วแบบมันเหมือนกับพอไปเป็นสังขารตลอดตลอดแล้วก็แบบพยายามจะกลับบ้านว่ากลับไปเป็นรู้เราอีกอย่างเงี้ยก็จะกลายเป็นว่าเอาตัวเราไปรู้จะไปเป็นรู้เราให้ได้ถูกไหมว่าหาวิธีว่าเอ๊ะตอนนั้นเราเคยรู้ยังไงแล้วมันต้องรู้ยังไงถึงจะเรียกว่ารู้เราถึงพ้นทุกข์แบบนี้ใช่ไหมคะหมดก่อนหน้านี้คือแบบนี้ใช่ไหม
หมายถึงแบบก่อนหน้านี้กับตอนนี้เหรอ
ก่อนหน้านี้ใช่ค่ะ
อ๋อก็คือก็คืออืมตอนแรกมันเหมือนเวลาที่เราพยายามจะทำแบบเหมือน present moment อย่างเงี้ยค่ะมันเหมือนมีการสร้างอีกตัวหนึ่งขึ้นมารู้ว่าตอนนี้นั่งอยู่ตอนนี้ได้ยินเสียงนี้ตอนนั้นได้ยินเสียงนี้ตอนนี้ อ่านตัวนี้อยู่ตอนนี้เป็นแบบ ตอนนี้เห็นอย่างนี้อยู่พยายามที่จะทำแบบนี้อยู่แต่เหมือนไหมว่ามันจะมีตัวที่สร้างขึ้นมาเพื่อเห็นอีกทีนึงอะแล้วพอมันเห็นตัวนี้มันก็จะมีอีกตัวหนึ่งที่สร้างขึ้นมาเห็นอีกทีนึงเห็นอีกทีนึงเห็นอีกทีนึงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆมันก็เลยแบบเป็นปัญหาของหนูแบบเรื่องนี้มานานมากพอเสร็จปุ๊บ
อือฮึ
ก็อืมมา realize อีกครั้งหนึ่งว่าอ่ะมันก็เหมือนกับการนั่งแล้วเราก็รู้ว่านั่งอยู่แล้วโดยที่เราไม่ต้องไปไม่ต้องมีใครมาสร้างเพราะว่า แปลว่าแบบการรู้มันก็มีแค่อันเดียวอะโดยที่มันไม่ต้องไม่ไม่ไม่มีใครมาคิดซ้อนอีกว่าอ๋ออันนี้รู้แล้วอันนี้รู้แล้วเพราะว่าเหมือนมันมันรู้อยู่แล้วว่านี่นั่งเฉยๆนี่พูดอยู่อะไรอย่างเงี้ย
พอเข้าใจว่านี่คือปัญญาของฟ้าใสในลักษณะที่ว่าฟ้าใสแบบรู้ว่า มันรู้โดยที่เราไม่ต้องช่วยมันรู้
มันมันมันต่างกันยังไงตอนที่หนูปฏิบัติผิดมาตลอดเนี่ยหนูลืมไปเลยอ่ะหนูเอาตัวเองอ่ะไปตั้งรู้ซ้อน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 รู้ของธรรมชาติเรื่อยไปเลยมานานหลายปี ลืมของเก่าไปเลยว่ามีธรรมชาติที่รู้เราอ่ะ แล้วหนูกลับมากลับบ้านเดิมมาได้เป็นธรรมชาติที่ ที่รู้เราโดยไม่ต้องเอาตัวเราไปตั้งรู้มันมันต่างกันยังไงลูก อธิบายให้ป้าฟังดิ
แค่รู้สึกว่าเหมือนแบบตอนแรกมันมีคนพูดสองคนแต่ตอนนี้มันมันเหลือคนเดียวหรือเปล่า
อะไรนะขอตรงนี้ดิคะขอตรงนี้ดิคะ
เหมือนแบบตอนแรกมันมีคนพูดสองคนเหมือน อืม
มันเหมือนกับว่า
ไม่ใช่ความรู้สึกว่าได้ยินคนพูดแต่หมายถึงว่าเป็นความรู้สึกว่าในที่เนี้ยมีสิ่งมีมีก่อนหน้านี้มีสองอย่างที่เกิดขึ้นคืออ่ะมี เหมือนแบบธรรมชาติที่รู้แล้วก็อีกตัวหนึ่งมันมารู้ตามซ้ำอีกทีหนึ่งอย่างนี้เหมือนมีสองตัวติดกันตลอดแต่พอ แบบเข้าใจตรงนี้แล้วมันเหมือนแบบว่าเหลือตัวเดียวแล้วตอนนี้ก็แบบเห็นเออว่าก็จริงจริงที่แบบว่าก็จริงที่แบบว่าไม่ไม่ไม่ต้องมีใครไปแบบคิดซ้ำอีกทีหนึ่งเหมือนแบบเห็นตัวเดียวเกิดขึ้นแล้วทีนี้
แล้วฟ้าใสเข้าใจไหมคะว่าการการที่เปลี่ยนจากการรู้แบบนั้นมาเป็นการรู้แบบนี้เกิดจากอะไรคะ
เหมือนเหมือนเหมือนแก้แก้ไขความไม่รู้ว่า
ตอนนั้นรู้สึกยังไงหรือว่าคิดว่าอะไร
ไม่ตอนตอนนั้นมันจะรู้สึกว่ามันหนักๆตลอดในใจฟีลแบบว่าเหมือนมีก้อนอะไรมาค้ำอยู่ว่าไอ้ต้องรู้อันนี้แบบโอ๊ยหลงโลกแล้วอะไรแบบนี้แต่ถ้าเป็นตอนนี้ก็รู้สึกว่ามันเบามันเบามันเบาขึ้นมันเหมือนไม่มีไม่มีอะไรมาแบบก้างแบบไม่มีอะไรมาขวางคอแล้วแล้วก็
อือฮึอือฮึ
ไม่ต้องมีใครไปรู้แทนนะตอนนี้ก็รู้ว่าพูดอะไรอยู่ไป
และในขณะที่หลวงตาเทศบอกว่าฟ้าใสลืมแค่ลืมไปแค่ลืมไปไหนลองดึงความทรงจำกลับมาซิว่ามันรู้เลยมันรู้อยู่แล้วรู้เราอ่ะที่หนูเคยสตันเราก็รู้ว่าเออธรรมชาติรู้มันรู้เราอยู่แล้วเราไม่ต้องไปช่วยธรรมชาติตรงนั้นน่ะและตอนนั้นน่ะหนูเกิดความเข้าใจหรือเกิด ความคิดอะไรขึ้นมาในในขณะนั้น ที่หนูพูดว่าที่หนูพูดว่า มัน มันไม่ต้องมีตัวผู้สองตัวหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนนั้นน่ะหนูช่วยดึงความจำตรงเมื่อกี้ออกมานิดนึง
คือตอนแรกหนูที่หลวงตาบอกว่าให้หนูทวนน่ะหนูคิดอะไรไม่ออกเลยค่ะเสร็จแล้วหนูก็หนูก็มองมองไปเรื่อยเลยแล้วถึงมันก็บอกว่าอ๋อก็นี่นั่งอยู่ก็จบแล้วแค่นั้นมันมันไม่ได้มีใครมาบอกว่าอันนี้นั่งอยู่แต่มันแต่มันก็รู้ว่ามันนั่งอยู่นึกออกไหมคะคือมันมันคิดอะไรไม่ออกมันตื้อหมดแล้วแล้วมันก็แบบอ๋อนี่นั่งอยู่จบแค่นั้นแต่มันไม่ไม่ได้มีคนมาบอกว่านี่นั่งอยู่นะอะไรอย่างนี้ หนูก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงถ้าอธิบายแล้วมันจะซ้อนซ้อนมันจะมีตัวไปซ้อนอีกทีนึง
แล้วแล้วแล้วที่ ความแตกต่างที่รู้สึก มันเป็นยังไงบ้างอีกบ้างคะ
ความแตกต่าง ก็ก็คือก็เหมือนตอนนั้นก็คือ
ที่แน่ๆคือตอนนี้ไม่ต้องทำอะไร
ที่แน่ๆคือตอนนี้ไม่ต้องไม่ต้องมีตัวไปคิดแทนแล้วว่าตอนนี้กำลังคิดว่าอะไรอยู่มีเสียงตรงมาฝั่งนี้นะมีต้องอยู่กับ present moment นะมี ได้ยินเสียงอะไรก็ไม่รู้นะอะไรอย่างเงี้ยแต่มันแต่มันก็ได้ยินได้ยินไปเหมือนตอนนี้ก็โฟกัสอยู่กับแค่หมอโอไม่ได้โฟกัสอยู่กับเสียงรอบข้างแต่ถ้า เอ่อก่อนหน้านี้ก็คือต้องโฟกัสตลอดเลยว่ามีเสียงจากฝั่งนี้นะมันมีเสียงธรรมชาติอย่างนี้นะแบบ อย่างนี้นะอยู่อะไรอย่างนี้
อ๋อคือก่อนหน้านี้คือเหมือนกับว่าต้องการ make sure ว่าเรารู้ว่าเรารับรู้ตลอดว่าภายรอบๆตัวเรามีอะไรเกิดขึ้นอายตนะเรารับรู้ครบหรือเปล่าอะไรแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ เหมือนจับเครื่องยึดเหนี่ยวอยู่ตลอดเวลาอะไรอย่างนี้เพื่อให้มันอยู่กับ present moment
เหมือนกับว่าให้มั่นใจว่ากำลังรู้อยู่รู้สัมผัสรู้ลมรู้นู่นรู้นี่ได้ยินเห็นครบไม่ได้ไปไม่ได้อะไรอย่างนี้ใช่ไหมแต่ก็คือมัน
ใช่ใช่
เลยรู้สึกว่ามัน มันเหมือนต้องทำอะไรแบบเนี้ยใช่ไหม
ใช่ใช่มันเหมือนมีการต้องทำอะไรตลอดเวลาอยู่ข้างในเพราะงั้นตอนนั้นหนูก็เลยไม่เข้าใจว่า มันจะไม่เป็นตัวไปทำยังไงวะอะไรอย่างนี้ แต่ตอนนี้หลวงหลวงตาหนูอยากหนูอยากหนูอยากหนูสงสัยว่าแล้วแล้วถ้างั้นระหว่างการใช้ชีวิตทางโลกปกติของคนทั่วไปกับผู้ปฏิบัติธรรมมันแตกต่างยังไงในเมื่อมันเป็นแค่การรู้เฉยๆโดยที่ไม่มีใครไปรู้แทนต่อซ้ำอีกรอบนึง
ผู้ปฏิบัติธรรมทั้งโลกมันก็เป็นอย่างเหมือนหนูก่อน ทำอะไรก็ทำอย่างนั้นไปเลยเป็นนั้นไปเลยเหมือนทุกอย่าง ก็หลงไปเลย ทำอะไรก็หลงไปกับสิ่งนั้นไปเลย อ่านหนังสือก็หลงไปกับการอ่านหนังสือทำกับข้าวก็หลงไปกับการกับข้าวพูดก็หลงกับการพูดคุยก็อะไรก็หลงกับการดูหนังดูละครก็หลงไปกับสิ่งนั้นไปเลยไปเป็นสิ่งนั้นไปเลย นั่นคือ ก่อนที่หลวงตาจะบอกว่าหนูกลับกลับบ้านกลับคืนมา ไอ้ที่ธรรมชาติที่รู้เราอ่ะหนูเคยเจอแล้วหนูหนูหายไปไหนอ่ะหนูลืมไปเลยอ่ะ ไอ้เนี่ยนะที่หนูลืมไปอ่ะธรรมชาติที่รู้เราอ่ะก็ชาวบ้านทั่วไปก็ก็จะเป็นมีชีวิตอยู่หนูเนี่ยคือจะทำกับข้าวก็อยู่หลงไปเป็นไปเป็นผู้ทำกับข้าวไปเลยไปกินไปเที่ยวไปดูหนังฟังเพลงเล่นแชทเล่นไลน์ก็เป็นนั้นเป็นสิ่งนั้นไปเลยหลงกับสิ่งนั้นไปเลย นั่นคือชาวบ้านทั่วไป ปุถุชนทั่วไปก็เป็นแบบนั้นเนี่ย แต่ถ้าเป็นอริยะคือคือว่ามันมีอะไรก็ก็รู้อยู่อ่ะมันมันรู้อยู่ ไม่ใช่ว่าไปตั้งรู้นะ แต่มันรู้อยู่ว่าจะกินจะนอนจะพูดจะคุยจะคิดอะไรเนี่ยมันมันมีมันรู้อยู่ รู้ว่าเนี่ยกำลังกินกำลังพูดกำลังคุยกำลังคิดอะไรกำลังทำอะไรมันรู้ของมันเองนะธรรมชาติมันรู้ของมันเองไม่ใช่เราไปตั้งรู้อันแรกหนูไม่ได้ไปผิดหนูหนูเอาหนูไปตั้งรู้ไง ตกลงสรุปแล้วมันมีสามอย่าง หนูสังเกต ดูสิ หนึ่งคือปุถุชนทั่วๆไปก็คือว่าการคิดการพูดการกระทำอะไรดูหนังฟังเพลงเล่นแชทเล่นไลน์เล่นโทรศัพท์มือถือทำกับข้าว ทำอะไรก็เป็นสิ่งนั้นไปเลยคือไหลไปกับนั้นเลยเป็นสิ่งนั้นไปเลยไม่มีรู้ไม่มีอะไรอ่ะ อันที่สอง ก็คือผิดอย่างที่หนูผิดก็คือตั้งรู้ไว้ คอยขึงอายตนะทั้งหกอ่ะตาหูจมูกลิ้นกายใจให้รับรู้เสมอกันไม่ให้หลงไปประตูใดประตูหนึ่งคอยขึงไว้ตลอดเวลาคอยตั้งรู้ไว้ตลอดเวลาเราจะทำอะไรก็ตั้งรู้ไว้ตลอดเวลาคอยรู้ตัวตลอดเวลาอันนี้เป็นกรณีที่สองเนี่ยมันจะหนักแล้วก็ทึบแล้วก็ปวดหัว แล้วเครียดอันที่สองเนี่ย แต่กรณีที่หนึ่งเนี่ยจะไม่รู้สึกว่าทุกข์และเครียดคือมันหลงไม่เป็นสิ่งนั้นเลยไม่รู้ว่าทุกข์เครียดคือมันเพลินใจหลงเตลิดไปเลย เป็นอะไรก็เป็นอย่างนั้นเลยอันนี้มันเป็นภพของอบาย เวลาจะตายไปน่ากลัวที่สุดเลยส่วนใหญ่ก็ไหลไปอบายหมด แต่ไอ้ไอ้ตั้งรู้เนี่ยมันเป็นผู้ของปฏิบัติธรรมผู้ปฏิบัติธรรม ก็คอยจะตั้งรู้ขึงขึงอายตนะทั้งหกให้มันตึงให้มันเสมอกันไม่ให้หลงไปกับประตูไหน คอยรู้ตัวเองไว้ตลอดคอยรู้ตัวเองไว้ตลอดว่าตัวเองคิดพูดทำอะไรอันนี้ก็จะหนักมากเลยปวดหัวแล้วทึบเครียด กรณีกรณีอย่างที่สามเนี่ยอย่างที่หนูเป็นเนี่ยอันใหม่เนี่ยก็คือหนูเคยเป็นมาแล้วตั้งแต่สมัยเก้าขวบสิบขวบอะ สมัยนั้นเนี่ยหนูก็เป็นคนเป็นคนพูดมาคนแรกเรื่องที่ว่าธรรมชาติที่รู้เราหนูพบคนแรก ที่ที่สอนสอนเนี่ยเอ้าอยู่ๆหนูก็เอ้า มันมีธรรมชาติที่รู้เราโดยไม่ต้อง ไม่ต้องเราเป็นคนรู้นี่ชาติที่รู้เราที่มันเป็นรู้ของมันเองโดยที่ไม่ต้องมีคนหนึ่งไม่ต้องไม่ไหลไปกับ โลกโลกสองไม่ไปตั้งรู้สามแต่สามนี่มันคือธรรมชาติที่รู้มันเอง อันเนี้ยมันเป็นธรรมชาติของอริยะ อริยะบุคคลอริยสงฆ์ เป็นผู้พ้นโลกพ้นสังขาร คือไปเป็นธรรมชาติที่รู้เรา ไม่ใช่ตัวเราเป็นธรรมชาติที่รู้เรานะคืออยู่กับธรรมชาติที่รู้เราไม่ใช่ไม่มีคนอยู่ไม่มีตัวเราไปไปเป็นแต่มันมันใจอ่ะ มันเป็นธรรมชาติที่รู้เราโดยที่ไม่มีตัวตนของผู้รู้ ไม่มีตัวตนของผู้ยึดเข้าใจไหม
เข้าใจค่ะ
ตอนนี้โมเขาสงสัยไง โมเขาสงสัยว่าเอ๊ะตอนแรกหนูหลงอยู่ดีๆ แล้วทำไมหนูหายหลงมาได้ เนี่ยโมก็กำลังสงสัย โมก็อยากจะรู้รอยต่อ
หนูขอโอกาสถามเจ้าค่ะในหนังสือเราได้บอกว่าเวลาที่หลงไปอ่ะเป็นสังขารอ่ะก็ให้มีปัญญาญาณ ต้องมีปัญญาญาณหรือให้มีปัญญาญาณเห็นว่า ทุกอย่างมันเป็นสังขาร ไม่ว่าจะหลงไปเป็นอะไรอยู่เงี้ยให้มีปัญญาญาณเห็นว่าทุกอย่างมันเป็นสังขารแต่บางส่วนของหนังสือก็เขียนว่า แค่เหมือนกับว่า มีสติ ตื่นรู้ไปแล้วปัญญาญาณมันจะเกิดขึ้นเอง สองอันนี้คืออะไรคะหลวงตา
อธิบายดิ
หนูคิดว่าอืมปัญปัญญาญาณมันน่าจะเกิดมันมันมันน่าจะเกิดตอนที่มันรู้เองอะค่ะเพราะเหมือนแบบว่า feel feel แบบว่าพอเรา ไม่ได้มีใครไปจับมันตลอดเวลาอย่างเงี้ยแล้วมันเห็นว่ามันเกิดดับเกิดดับเกิดดับตลอดเวลามันอาจจะมันน่าจะมีปัญญาญาณเพราะว่าหนูนั้นนี่หนูไม่ชัวร์เหมือนกันมันน่าจะมีปัญญาญาณเกิดขึ้นแล้วก็เห็นเองว่าอ่ะทั้งหมดนี้มันเป็นสังขาร เพราะว่า เอาเอาตามเอาตามสิ่งที่เกิดขึ้น เมื่อกี้หนูก็
แต่อย่าง
ในใจก็คิดอะไรก็ไม่รู้แต่ตอนนี้มันก็ดับไปแล้วตอนนี้ก็มาคิดเรื่องใหม่อีกแล้วอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่ารอยต่อตรงที่หนูบอกว่าที่หนูแบบ ไอ้ปัญญาญาณอันนั้นอ่ะป้าคิดว่ามันเรียกว่าปัญญาญาณตรงที่หนูบอกว่า เอ้า มันเหมือนกับคืออ่ะหนูอาจจะบรรยายออกมาเป็นคำพูดแค่นิดเดียวแต่ในความเข้าใจที่มันเกิดขึ้นในใจอ่ะน่าจะเป็นว่าแบบว่า เอ้าเหมือนรู้มันทำหน้าที่ของมันอยู่แล้วอะถ้าเราจะแปลออกมาเป็นภาษาไทยอะนะก็คือเหมือนว่าเออมันก็รู้อยู่แล้วว่านั่งรู้มันทำหน้าที่รู้อยู่แล้วว่านั่งโดยที่เราไม่ต้องไปรู้ว่าเรานั่งอะไรแบบเนี้ยประมาณเนี้ยถูกไหมนั่นน่ะคือปัญญาญาณแล้วมันเกิดขึ้นได้อย่างไรแบบเนี้ยค่ะ เพราะป้าก็สงสัยว่าเออให้มีปัญญายาณมันก็เหมือนกับว่าเราต้องมีสติกลับมาหรือว่าเรามันต้องมีเจตนาของเราแต่อีกอันท่อนหนึ่งก็บอกว่าแล้วปัญญายาณมันจะเกิดขึ้นเองอะไรเงี้ยบอกมันก็เหมือนกับว่าหลุดจากหลงแล้วค่อยมารู้แต่ถ้าเกิดเจตนาให้หลุดมันก็จะไม่หลุดแบบเนี้ย เราได้
คือตอนตอนมันมันไม่ได้มันไม่ได้การการเห็นว่าตัวเองนั่งอยู่มันไม่ได้มันไม่ได้แบบมันไม่สามารถ describe ออกมาเป็นคำพูดได้เพราะว่ามันคือการ เห็นแล้วก็เหมือนเปิดสวิตช์ปิดสวิตช์เลยอะค่ะหมายถึงว่าเห็นแล้วก็แค่นี้เลยเพราะว่ามันมันเหมือน มันไม่สามารถเอามาเอามาเรียบเรียงเป็นคำที่ยาวขึ้นได้เพราะถ้าเอามาเรียบเรียงคือเป็นคำที่ยาวขึ้นมันก็จะกลับมาเป็นอีหลอบเดิมคือมีคนที่จะพยายามไปเข้าใจแล้วก็พยายามที่จะพลิกว่าอ๋อนี่ เป็นแบบนี้นี่เองเรากำลังนั่งอยู่อย่างนี้นี่เองอย่างเงี้ยค่ะมันมันคนละแบบกันเพราะว่าแบบเอาตามที่หนูเข้าใจคือ เหมือนมันเห็นแล้วมันก็เหมือนในข้างในมันก็ realize ขึ้นมาเองว่าอ๋อก็แค่นี้แต่มันแต่มันก็ไม่ใช่คำว่าอ๋อก็แค่นี้มันเหมือน เออ
แต่คือในขณะนั้นความรู้สึกความความรู้สึกอันนั้นมันเกิดขึ้นเอง
ใช่ใช่ใช่ค่ะเหมือนถามว่าตอนนี้ถ้าสมมติว่า feel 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 แบบว่าถามว่าตอนนี้ทำอะไรอยู่ก็ต้องก็รู้เลยว่าพูดพูดอยู่อย่างเงี้ยค่ะไม่ได้มีคนบอกว่าอ๋อตอนนี้เรากำลังมีเรากำลังไปพูดอยู่แล้วการการรู้ว่าเราเป็นพูดพูดอยู่ตอนนี้ไม่มีใครไปดูอยู่แบบเนี้ยค่ะ
หมอโอก็พยายามจะหารอยต่อ ว่าเวลาหลงเนี่ยมันแล้วมันกลับคืนมาหายหลงได้อย่างไรแล้วก็จะจำรอยต่อตรงนี้มันจำไม่ได้หรอก
อ้าวก็เลย
มันแค่หลงแล้วก็เออหายหลงขนาดนั้นมันก็กลับคืนมาเป็นปกติที่ไม่หลง มันก็มันก็ไม่หายหลงแล้วสิ ใช่ไหมเพราะว่ามันมีตัวเราไปคอยดูรอยต่อมัน ว่าทำไมมันไม่หายหลงทีทำไมไม่หายหลงทีทำไมไม่หายหลงทีอย่างนี้มันก็ไม่หายหลงทีเพราะว่ามันมีตัวเราไปคอยดูรอยต่อมัน หลวงปู่หลีท่านว่า ถ้ารู้อยู่ไม่หลุดหลุดแล้วค่อยรู้ ถ้ารู้อยู่ไม่หลุดหลุดแล้วค่อยรู้ไง ถ้าพยายามจะรู้ให้หลุดไม่มีหลุดหรอก หลุดแล้วค่อยรู้ใช่ไหมเออปฏิว่าฝ่าใส่ว่าไงตรงนี้ ฮะ
ถ้าอย่างนั้นไม่หลุดก็รู้ว่าไม่หลุดก็ได้เหรอคะ
ไม่ถ้าถ้าว่ามันไม่หลุดมันหลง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 แต่ก็รู้แล้วก็ยังหลงไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยอย่างงี้ไม่หลุดอ่ะแต่ถ้ารู้ตัวแล้วมันหลุด มันจะไม่หลงต่อไปเรื่อยๆ มันจะคนละอย่างกันคือถ้าถ้ามันไม่หลุดเนี่ยมันก็จะ มันก็มีสองกรณีคือถ้าเป็นกรณีแรกแบบปุถุชนทั่วไปอ่ะมันก็จะเพลินใจอินไปเรื่อยๆจบเรื่องนี้เสร็จก็คิดเรื่องนั้นต่อจบเรื่องนี้ก็ไปเป็นเรื่องๆไปอย่างเงี้ย ฟุ้งซ่านอย่างเงี้ยหลงเป็นฟุ้งซ่านเป็นเรื่องๆ กรณีที่สองอย่างที่ฟ้าใสว่าก็คือตั้งตัวเองรู้ไว้ แล้วก็ พอมีอะไรก็ตั้งตัวเองรู้ตั้งตัวเองรู้อย่างเนี้ยพอพอรู้ตัวแล้วก็ตั้งตัวเองรู้อยู่ไม่หลุดอะไรอย่างเงี้ยก็ตั้งตัวเองรู้คาไว้ก็แน่นจุกอึดอัด ทึบๆปวดหัวเป็นอยู่เรื่อยๆอย่างเงี้ยไม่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 ว่างโล่งโปร่งเบาสบายสบายไม่ว่างไม่ว่างจากทุกข์ไงไม่ว่างจากทุกข์แต่พอรู้แล้วเนี่ยมัน มันสตันไปอ่ะ อย่างอย่างเนี้ยรู้แล้วก็สตันไปเลยอ่ะอย่างอย่างฟ้าใสอ่ะรู้เขารู้ที่ไรก็ก็สตันไปเลยสตันปุ๊บมันก็กลับมันก็กลับบ้านเก่าเหมือนกลับบ้านเก่าคือ มันที่เคยไปก็คือธรรมชาติที่รู้เรามันมันไม่ไม่เกี่ยวข้องกับเราเลยอันนั้นแล้วไม่ใช่ว่าต้องเอาต้นตัวเรามาคนรู้เราแต่ธรรมชาติเนี้ยมันรู้เราเอง แล้วมันก็ไม่เกี่ยวข้องกับเรามันเลยไม่ไม่มีน้ำหนักเพราะว่าไม่ได้เกี่ยวกับตัวเรา ไม่มีกิเลสตัณหาไม่มีน้ำหนักไม่มีเรื่องทุกข์วุ่นวายอะไรมาเกี่ยวข้องเลย เนี่ยถ้ามันเห็นแบบนี้บ่อยๆปุ๊บต่อไปมันก็จะคุ้นชินกับธรรมชาติอยู่กับธรรมชาติที่รู้เราไม่ใช่เอาเราไปรู้แล้วไม่ใช่ว่าเป็นหลง อย่างเงี้ยแล้วไง ก็ยังงงอีกว่า เอ๊ะถ้าหลงแล้วหนูจะกลับมาไปรู้ได้ไง หนูจะมีเหตุผลตรงไหนหนูจะมี จะมีเทคนิคยังไงจะต้องจำยังไงจะต้องเช็คตรวจสอบยังไงเวลาหนูหลงหนูจะได้กลับมาเป็นรู้เนี่ยหนูหนูพยายามจะเอาตรงนี้ให้ได้ไง อย่างเงี้ยมันไม่สามารถที่จะเป็นรู้ได้ละมันเพราะว่าตอนนี้มันคาหลงอยู่ ถ้าหนูหาเหตุผลอย่างเงี้ยมันจะเป็นคาคาหลงอยู่มันจะไม่เป็นรู้พอรู้ปุ๊บอ๋อมันเป็นแบบนี้เลยไม่ต้องถาม แต่ตอนนี้หลวงตาก็บอกได้เลยว่าหลงอยู่มันไม่ได้เป็นรู้เออถ้าอย่างเงี้ยแต่ถ้าเจ้าเหตุผลหลงอยู่อาจจะเอาเหตุผลหลงอยู่หลงอยู่อย่างเงี้ยจะมันจะบอกว่าแล้วรู้เป็นยังไงบอกไม่ได้ก็เพราะยังหลงอยู่ไง แต่พอเป็นรู้แล้วจะบอกเนี่ยรู้แล้ว มันก็ฟ้าใสอ่ะตอนหลงอยู่ก็บอกว่าหลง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  อ้าวแต่พอรู้แล้วก็บอกเนี่ยหนูก็รู้แล้วนี่ไง พอรู้แล้วก็อ้าวเฮ้ยไม่เหมือนกันว่ะ แต่ถ้าจะเอาเหตุผลมันจะหลงอยู่นี่แหละหลงซ้อนหลงหลงซ้อนหลงมันจะไม่เป็นรู้ เข้าใจไหม
เขาตอนนี้เข้าใจ ว่าหลงเป็นแบบนี้
เออหลงเป็นแบบนี้ ตอนนี้รู้ว่าหลงเป็นแบบนี้แล้วเมื่อไหร่จะไปรู้ว่ารู้เป็นแบบนี้ ว่าสายช่วยตาหน่อย
เหมือนว่าถ้ารู้ตลอดเวลามันก็ไม่ถูกนะคะมันจะมีตัวไปรู้ตัวแทนนะถ้าสมมติว่าตอนนี้หนูรู้ว่าหนูนั่งอยู่หมายถึงว่านั่งอยู่ฟังหลวงตาอย่างเงี้ยกูนั่งอยู่เงี้ยจบเลยนะหลงเลยนะ
คือหลวงตาเจ้าค่ะคือแบบว่ากลายพอพอแบบนี้ใช่ไหมคะพอเราแบบเหมือนกับว่ารู้อยู่ว่าหลงอยู่ใช่ไหมคะหมายความว่าแต่ว่าไม่หลุดจากหลงใช่ไหมคะและการที่หนูอ่ะพยายามจะไปแบบว่าเอาความเข้าใจมาเพื่อให้มันเกิดปัญญามันยิ่งไม่ใช่เข้าไปใหญ่เลยอะค่ะ
มันก็กลายเป็นหลงต้อนหลงหลงต้อนหลงเนี่ย
ใช่เพราะว่าหนูก็จะไป
อันนี้เนี่ยพระอาจารย์พระอาจารย์ฟังโมเนี่ยเหมือนกันเลย เหมือนกันเด้เลยอย่างเงี้ยถ้ามันจะกลายเป็นว่าหลงซ้อนหลงหลงซ้อนหลงไม่มีโอกาสเป็นรู้เลยว่าเอ๊ะรู้มันเป็นยังไงวะรู้เป็นยังไงก็ยิ่งหลงไปใหญ่เลย
มัน เพราะว่า เพราะ คือหนูเข้าใจที่ผิดเลยว่าแต่หนูยังไม่เข้าใจที่ถูกนะคะแต่หนูเข้าใจที่ผิดว่าเนี่ยมันคือที่บอกเราบอกว่าปัญญาญาณมันจะเกิดขึ้นเองแต่เนี้ยการเนี้ยเราคือพยายามจะทำตัวเป็นปัญญาญาณอะรู้แต่ว่าอย่างเงี้ยคือไม่ใช่แน่ๆแล้วอะ
ใช่เพราะปัญญาญาณมันเป็นปัญญาของธาตุรู้เป็นความรู้ธรรมชาติ
อันนี้เราคือพยายามจะแบบว่าเอาทฤษฎีมาเพื่อที่จะพลิกจากหลงไปเป็นรู้อะค่ะนี่เป็นการกระทำของสุ
อันนี้ไม่ใช่อันนี้เป็นสติสมาธิปัญญาระบบความคิด
ใช่ค่ะ
แต่ไม่ใช่เป็นปัญญาญาณ
ไม่ใช่ปัญญาญาณ
ปัญญาญาณคือความรู้แจ้งออกมาจากใจที่ไม่มีตัวตน รู้แจ้งออกมาจากใจที่เป็นธรรมชาติที่รู้เรา แต่เราก็ไปหามันไม่ได้นะ ไปหาธรรมชาติที่รู้แจ้งมาจากใจที่รู้เราไปหาไม่ได้เพราะว่าไปหาเราเอาตัวเราไปหามัน ใช่ไหมฟ้าใส เราเอาตัวเราไปหาธรรมชาติที่รู้เราไม่ได้ ฟ้าใสว่าไงตรงนี้อธิบายสิ
เหมือนนึกขึ้นได้ว่าเหมือนกับตอนที่อ่านหนังสือตอนนั้นอ่านแล้วก็มีคอยไปจับด้วยว่าเอ๊ะมันออกมาแล้วเข้ามาแล้วอย่างเงี้ย <laughs> แบบ ตอนแรกตอนแรกหนูก็คิดตอนแรกหนูก็คิดในใจว่าเอ้าแล้วถ้าอย่างนี้กลับไปอ่านหนังสือจะทำยังไงเนี่ยหมายถึงว่ามันกลัวว่ามันจะกลับไปเป็นอีหลอบมีตัวเข้าไปหลงเหมือนเดิมแล้วก็เหมือนเห็นว่าอ๋อเพราะว่าตอนนั้นมันเป็นแบบนี้หมายถึงว่าเป็นแบบที่มีตัวคอยไปจับว่า ออกเหมือนออกออกเข้ามาข้างนอกแล้วเข้ามาข้างในแล้วอย่างเงี้ยเหมือนมีตัวแอบไปนี่ไงเข้าใจแล้วคำว่าอยากลึกๆเอ่อที่ที่หมอโอพูดก่อนหน้านี้
แบบมันออกมาจากความรู้สึกที่ว่าแบบว่าเออจะยังไงจะรู้แบบว่าไม่หลงอะไรแบบนี้ถูกไหม
ใช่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 ค่ะเหมือนแบบ
แล้วก็คือเอาตัวเราแบบว่าไปช่วยรู้แบบนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่แปลว่ามันมีแบบจุดประสงค์แอบแฝงอันนี้เห็นแล้ว
เขาเขาก็คอยเช็คตรวจสอบตลอดเวลาอ่านหนังสือไง เวลาเขาอ่านหนังสือเนี่ยเขาก็เช็คว่าตอนนี้หลงส่งออกนอกไม่ได้อยู่กับจิตใจไม่ได้อยู่กับอ่านหนังสือนี่หลงเข้าในป่ะนี่หลงเข้าออกนอกนี่หลงเข้าในป่ะอ๋อนี่ไม่หลงส่งออกนอกอ่ะอันนี้ไม่หลงตกเข้าในอ่ะอันนี้ไม่ยึดมั่นถือมั่นตอนนี้อ่านอ่านหนังสือก็จะเช็คเช็คตรวจสอบตลอดเวลาอย่างเงี้ยปวดหัวบ้างเลย
หลวงตาค่ะแต่หลวงตาก็สอนว่า present moment มันก็ต้องเกิดจากการเรียนรู้สามข้อนี้มันก็เป็นทางเดินถูกไหมคะที่พระสายธรรมมาก็คือเป็นทางเดินใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่ก็เป็นทางผ่าน ทางผ่าน แต่ไม่ใช่ทางติดนะ <laughs> ทางผ่าน <laughs> ไม่ใช่บอกให้เป็นทางติดทางแวะ
คือ
เหมือนเธอเดินทางมาจากกรุงเทพมามาพุทธธรรมสถานปัจจักรีเขาใหญ่เนี่ยไอ้ที่ผ่านมาเป็นทางผ่านไหมเขาไม่ให้ติดไม่ให้แวะ
ก็คือต้องเดินผ่านทางนี้แต่ไม่ให้ติดทางไม่ให้ติดตรงนี้
ใช่ใช่ ใช่ มันต้องมีคน checklist ก่อนเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยมันคือถ้าไม่มีคน checklist ตรวจสอบตลอดเวลาเนี่ยมันมันคนขาดสติ
หนูจนหนูแล้วนะคะหนูเรียนรู้อย่างหนึ่งนะคะตราบใดที่มันอยู่ตรงนี้อย่างเงี้ยค่ะแล้วพยายามจะทำอะไรให้เป็นอะไรมันไม่มีทางอะค่ะ
ใช่ใช่ใช่ไม่มีทางหรอก
มันทำได้แค่เป็นตัวอย่างให้คนเห็นว่าความผิดคืออะไรความถูกคืออะไรแบบเนี้ยถ้าเราพยายามจะแบบว่า แบบแก้มันหรืออะไรมันอ่ะมันยิ่งไม่ใช่แล้วอ่ะคือแล้วแบบการที่พยายามแบบว่าเอ้ยในรู้มันมีอยู่แล้วแล้วเราจะไปทำอะไรมันก็ยิ่งไม่ใช่อีกเพราะว่าแม้แต่ในขณะที่เป็นอย่างเงี้ยมันก็เป็นของมันอย่างนั้นอยู่แล้วอ่ะแล้วทำไมหนูจะต้องเข้าใจอะไรแบบนั้นด้วยอะคะหลวงตา
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยช่วยป้าหน่อยช่วยป้าหน่อย ป้าป้ากำลังจะเก็ตแล้ว ช่วยหน่อยช่วยหน่อยป้ากำลังจะเก็ตแล้ว ไอ้ไอ้ตัวนั้นมันหายไปได้ไงลูกหลวงตาถามหน่อย ไอ้ตัวที่หนูคอยเช็ค เช็คตรวจสอบตลอดเวลาตัวนี้หลงเข้าเปล่าหลงส่งข้างนอกเปล่าหลงส่งข้างในเปล่าตัวนี้ยึดมั่นถือมั่นอะไรเปล่าตัวนี้อยู่กับปัจจุบันหรือเปล่าตัวนี้อยู่กับปัจจุบันหรือเปล่าหลงส่งข้างนอกเปล่าหลงส่งข้างในเปล่ายึดมั่นหรือเปล่าไอ้ตัวที่เช็คตลอดเวลาเนี่ยดูหายไปยังไงเพราะไอ้ตัวนี้สำคัญมากเลยเพราะว่า เนี่ยเวลาคนติดติดตัวนี้หลายปีมาก
ตอนนี้เริ่มงงแล้วเขามันหายไปได้ยังไงอะ มันมันเหมือน ความรู้ที่แบบเหมือนเราเข้าใจสมมติอ่า สรุปอย่างนี้นะคะ หนูไปฟังมาจากใครก็ไม่รู้ว่าการลำเลียงสารอาหารของพืชมันลำเลียงเป็นฟรุกโตสเสร็จแล้วหนูก็มาอ่านในหนังสือมันเป็นซูโครสหนูก็เลยเข้าใจเลยว่าโอเคมันเป็นซูโครสแล้วก็เข้าใจแบบนี้ เหมือนมันเป็นการ
ว่าไงนะฟุกโตสกูโคสยังไงนะ
มันเป็นการ เปลี่ยนความเข้าใจเพราะว่ามันอ๋อมันคือแค่อย่างนี้อะค่ะ
เอ่ออันอันนี้ป้าขอแบบตอนเนี้ยนะสิ่งที่ป้าติด
ป้าป้าป้าก็เรียนวิทย์หรือเปล่า
การที่จะเปลี่ยนจากความเข้าใจสมอง เพราะว่าที่ติดก็คือความเข้าใจที่มันเกิดจากสมองเกิดจากสิ่งที่เรียนมาแล้วพยายามจะแบบว่ามันเป็นภาคทฤษฎีอะ แต่ในส่วนที่พาใส่แบบปิ๊งอะคือมันไม่ได้เกิดจาก part ของสมองแล้วไง
มันต้องมีความเชื่อด้วยว่าสิ่งที่อ่านครั้งนี้ถูกแน่นอนเพราะว่ามันมาจากหลวงตามันก็ต้องถูกแน่นอน
ไม่มีความเป็นวิทยาศาสตร์เลยค่ะอย่างนี้
เหมือนแบบความเข้าใจแรกที่อยู่ในใจมันคือความเข้าใจที่มาจากหลวงตาเหมือนกันแต่ว่ามันผ่านการปรุงแต่งของเราเอ้ยมันต้องเป็นแบบนี้มันต้องเป็นแบบนี้ก็คือเชื่อตัวเองแหละแต่ว่าพอพอหลวงตาพูดว่าเฮ้ยไม่มันต้องเป็นแบบนี้หมายถึงว่า นึกถึงนึกถึงตอนนั้นสิแต่ว่าพอพอแบบมันเห็นธรรมชาติความเป็นจริงขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะมันมันก็เลยเก็ตนะไหมแต่ว่าถ้าสมมติว่าเทียบกับในภาคทฤษฎีตอนนั้นก็คือ เห็นฟังมาจากใครก็ไม่รู้ไม่รู้จักว่าเขาเป็นใครว่ามันคือฟรุกโตสแต่มาอ่านในหนังสือที่มีแต่คนบอกว่าโอ้โหนี่คือพระไตรปิฎกของชีววิทยาเลยมันคือซูโครสมันก็คือต้องเป็นซูโครสมันก็คือต้องเป็นความเชื่อต้องความเชื่อว่าเอออันนี้ถูกต้องแล้ว
หลวงตาคะปล่อยให้มันเป็นอย่างนี้ไม่ได้นะคะ หนูชักเหนื่อยแล้ว หนูหนูรู้สึกว่า หนูรู้แต่ว่านี่ไม่ใช่อ่ะหนูรู้แต่ว่านี่ไม่ใช่อ่ะค่ะ
อย่าหาที่ใช่สิ มีแต่ไม่ใช่ทั้งนั้นแหละ
ก็โอเค
ก็ถูกต้องแล้วก็นี่ไง
อ๋อคือหนูไม่ต้องทำให้มันเป็นใช่แบบที่หลวงตาบอกว่ามันยังหลงยังหลงยังหลงต้องเป็นรู้เหรอคะ
ไม่ใช่ไม่เกี่ยวว่านี่ไงนี่ไง
อ๋อ
เธอก็บอกว่าหนูรู้แต่เพียงมันไม่ใช่อันนี้ก็ไม่ใช่อันนี้ก็คือหลงอันนี้ก็คือหลงก็คือหลง ก็แค่รู้ว่ามันคือหลง
อ๋อได้แล้วใช่ไหมคะ
อ๋อก็นี่ไงดูที่มันต่างกันไหม
ก็ หนูไม่รู้มันคลายออกไปได้ยังไงแต่รู้สึกว่ามันคลายออกไปเลยอ่ะ
เอาก็อย่างนั้นแหละถ้ารู้อยู่ไม่หลุดไงหลุดแล้วค่อยรู้หลวงปู่ลีตานากโลท่านว่าพ่อแม่ครูอาจารย์นะ
แต่ว่าเป็นเพราะ
เธอพยายามจะรู้คาอยู่รู้อยู่รอยต่อไม่ได้ถ้าถ้ามันนี้มันจะเอาตัวเราไปรู้ไง แต่มันรู้แล้วไม่หลุดถ้ารู้อยู่ไม่หลุดหลุดแล้วค่อยรู้ นี่ไงหลุดแล้วมันก็มารู้ไงว่าอ้าวหลุดแล้วนี่ว่าแต่หลุดตอนไหนไม่รู้
หนูรู้ค่ะเมื่อกี้มันหลุดตอนหลวงตามอง จริงๆค่ะ
แต่มันก็จะจำหน้าตาได้แล้วไงอ๋อหลุดหลุดแล้วเป็นแบบนี้ โอ้ต่อไปมันก็คุ้นชินว่าอ๋อนี่หลงอ๋อ ไม่ต้องไปทำอะไรกับหลงหรอกขอให้รู้ว่ามันหลงแล้วก็ไม่ไปแก้ไขหลงแล้วก็ไม่ติดแล้วก็ไม่ต้องไปทำอะไรกับหลง มันก็หลุดเองมันไปรู้เอง
โอ้อย่างนี้ในหนังสือหนูว่าเข้าใจผิดสิคะที่บอกว่าเมื่อหลงไปแล้วให้มีสติปัญญาตื่นรู้ว่าทุกอย่างเป็นสังขารอันนี้มันกลายเป็นใช้ความคิดหมดเลยอะค่ะหลวงตา
แล้วถ้างั้นหนังสือจะเขียนว่าไง
นั่นสิคะ
<laughs> ก็เขียนหนังสือให้คนอ่านจะเขียนยังไงถ้าอย่างนั้นเอา เอาเธอลองไปเขียนดูสิว่าจะเขียนยังไงเนี่ยตอนนี้เธอเป็นไงเธอก็รู้แล้วว่ามันหลงหรือว่ามันหลุด ตอนเนี้ยก็ตอบตัวเองได้แล้วว่ามันหลงหรือมันหลุดล่ะ
ก็ตอนนี้ก็ไม่มีการกระทำแปลว่าหลุด
อ่าใช่ อ่าตอนนี้ก็ตอบตัวเองได้ว่าหลุดแล้ว ก็แค่นั้นแหละ เมื่อกี้พยายามซักหลานน่ะฟ้าใสจะตายซักว่า หนูทำยังไงมันจึงหลุดหนูทำยังไงมันจึงหลุดแล้วหนูรู้ยังไงมันเป็นยังไงหนูเข้าใจยังไงมันถึงหลุดอะไรเงี้ย ตอนนี้ถามเราว่าฟ้าใสสมมติเป็นฟ้าใสถามแล้วมาแล้วป้าทำยังไงป้าถึงหลุดแล้วป้ารู้แจ้งยังไงพูดป้าป้าเข้าใจทำความเข้าใจไงป้าถึงหลุด
ถ้าให้พูดจากภาคทฤษฎีนะคะปัญญาญาณมันเกิดเองว่าเราไม่ต้องไปแก้ให้มันหายหลง แค่นั้นเลย ซึ่งเบื้องหลังของมันก็คือทุกอย่างมันเป็นของมันอย่างนั้นนะมันก็เป็นสังขารมันอย่างนั้นนี่คือการปล่อยวางสังขารที่แท้จริงคือสิ้นการกระทำจริงอะ สิ้นการกระทำที่จะแก้อะค่ะที่จะพลิกจากอย่างนึงไปเป็นอีกอย่างนึงอะค่ะซึ่งตรงเนี้ยค่ะมันก็มันก็ไม่ได้ว่าเราจะไปทำได้อีกเพราะฉะนั้น มันก็เลยพูดยากอะค่ะ
รู้จักไหมช่างแม่ง <laughs> แค่นี้แหละมันเป็นมันมีอาการไงก็ช่างแม่งก็เห็นหลุดทุกที